สบายดีพี่น้อง สวัสดีจ้า วันนี้มาทำลาบเนื้อกินจ้า ลาบเนื้อขมๆ กินจ้า อันนี้เครื่องหอมจะใส่ลาบด้วยจ้า เตรียมไว้ มีผักชี มีสะระแหน่ มีผักแพว มีหัวหอมแดง พริก อันนี้ก็เป็นเนื้อ มีตับ มี 30 กีบ 30 หลืบ แล้วก็มีเนื้อสดลวกพอให้สะดุ้ง แล้วก็เอามาพักไว้ เตรียมจะปรุง เตรียมจะปรุงใส่เครื่องจ้ะ อันนี้ก็คือบีขมดี บีฟไบล์ เป็นบีขมๆ จ้า ซื้ออยู่ตลาดเอเชีย ถูกจ้ะ 3 เหรียญกว่าค่ะ ใส่น้ำปลาร้า นี่จ้า ยี่ห้อนี้อร่อยจ้า ของไม้ ภิรมย์พร ปลาร้าอร่อยอร่อย นี่ก็เป็นน้ำเพี้ยนะ น้ำเพี้ยไอ้ต้มใส่ฟรีเซอร์ไว้ น้ำเพี้ยใส่ลาบนะจ๊ะ น้ำเพี้ยอ่อนขมๆ จ้า ใส่ต้มใส่ฟรีเซอร์เก็บไว้ ใส่ไป 1 ช้อน ก็ชูรสลงไป ข้าวคั่วจ้า น้อยจะไม่ใส่พริกป่น เพราะว่าจะเอาพริกสดใส่ ข้าวคั่วไปสัก 2 ช้อนนี่นะ นี่จ้า อันนี้ก็ไอ้น้ำบีนั่นแหละ บีเมื่อกี้นะ ใส่ไป 1 ช้อนจ้า ชอบขมก็ใส่ไปสองขม แต่ช้อนหนึ่งก็ขมแล้ว ก็คนคลุกเคล้าให้เข้ากันนะ ไอ้น้ำปลาด้วย อย่าลืมน้ำปลา น้ำปลาใส่ไป 1 ช้อนโต๊ะ เครื่องหอมใส่ คนคนคนก็เสร็จแล้วจ้า เอาไปเตรียมจะเสิร์ฟจ้า คนเสร็จแล้วก็กินได้จ้า ลองดูนะสูตรนี้อะ แล้วแต่ใครจะชอบเนาะ อันนี้สูตรลาบของสไตล์ของน้อยก็ทำแบบนี้แหละ แบบง่ายๆ จ้ะ เนี่ยใส่ทุกอย่างคลุกเคล้าให้เข้ากัน ถ้าชอบดิบ ถ้าเป็นเนื้อสดนะก็เอา ถ้ามันเนื้อสดๆ นะ เอามาทำดิบก็โอเค อันนี้ลวกให้สะดุ้งสะดุ้ง ไม่กล้ากินดิบมาก ก็ลวกพอให้สะดุ้งก็มาคลุกแล้วก็อร่อยจ้ะ น่ากินบ่จ้า มาเด้อ กินนำกันเด้อพี่น้องจ้ะ วันนี้คิดอยากกินลาบก็เลยทำลาบ ทำลาบแล้วก็อะไร ปิ้งนก โอ้ย หลายอย่างวันนี้อาหารเย็นนี้ เยอะแยะเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แซ่บๆ มาเด้อพี่น้องกินนำกันเด้อ มีส้มตำ ปูปลาร้า ขนมจีน ปิ้งนก นกกระทา อันนี้ก็จิโปม จิโปมคั่วจ้ะ จิโปมคั่วแคบหมู นี่จะลาบเนื้อ อาหารเย็นนี้ดูสิ เต็มโต๊ะเลยจ้า มากินด้วยกันนะคะ อร่อยอร่อยจ้า มาเด้อพี่น้องกินนำกันเด้อจ้า แซ่บแซ่บ